ออม
เช็ค มีแฟนทำงานก่อสร้าง เช็คคิดว่าออมจะขายหน้าไหม
เออ
ก็พูดมาสิ
ก็เราตกงานน่ะ
ออมว่า เราเลิกกันเถอะ
ไม่นะออม ขอโอกาสเราเถอะ
ไป
น้องดาววีคิดสมาย
เอาไปขังไหมพี่
ขอโทษนะคะ นี่ใช่บ้านคุณจิรายุหรือเปล่าคะ เอามาติดต่อเรื่องกระเบื้องค่ะ
ใช่ครับ ออม
เช็ค เช็ค ไหนบอกว่าทำงานบริษัท แล้วนี่อะไร ทำไมมาทำงานก่อสร้าง นี่เช็คตั้งใจจะทำให้ออมขายขี้หน้าใช่ไหม มีแฟนทำงานก่อสร้าง เช็คคิดว่าออมจะขายหน้าไหม ขอเหตุผลที่ฟังขึ้นสักข้อนะเช็ค
เออ
ก็พูดมาสิ
ก็เราตกงานน่ะ ตอนนี้ทำอะไรได้เราก็ทำไปก่อน
ทำอะไรได้ก็ทำไปก่อนเหรอเช็ค แต่ไม่ใช่งานแบบนี้ได้ไหม
ออม รอเราก่อนนะ เราสัญญาว่าเราจะสร้างเนื้อสร้างตัวให้ได้ แล้วเราจะได้สบายไปด้วยกันไง
สร้างเนื้อสร้างตัวจากการทำงานก่อสร้างเนี่ยนะ แล้วชาติไหนมันจะรวยล่ะเช็ค ออมว่า เราเลิกกันเถอะ
ไม่นะออม ขอโอกาสเราเถอะ
ไป
ออม ขอโอกาสสักครั้งเถอะ
ไปเช็ค ไม่ เช็คอย่ามายุ่งกับออม
นะออม
ยังห่วงกันอยู่บ่
ออม
ยังแค่กันอยู่บ่ บอกแน่ก็ได้ท้อ ใจสิขาดแล้วเด้ นี้
กีตาร์วันนี้ฝากจัดเตรียมโต๊ะอาหารไว้ให้ด้วยนะ พอดีมีลูกค้าจองโต๊ะไว้ห้าที่ ตอนบ่ายๆเขาน่าจะมา
ได้เลยครับคุณเฟิร์น
เออกีตาร์ฝากไปเปลี่ยนหลอดไฟในห้องน้ำให้หน่อยนะ เมื่อกี้ฉันเปิดแล้วมันไม่ติดอ่ะ มันน่าจะเสีย
อ๋อได้เลยครับคุณเฟิร์น
เช็ค
เฟิร์น
เช็คค่อยๆกินก็ได้มันร้อน เดี๋ยวก็สำลักเอาหรอก
ขอบคุณนะเฟิร์นที่เลี้ยงข้าวเราอ่ะ
ไม่เป็นไรเช็ค เพื่อนเดือดร้อนก็ต้องช่วยกันสิ เออว่าแต่เกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมเช็คถึงเป็นแบบนี้
ก็เราตกงานอ่ะเฟิร์น แล้วเราก็ไปทำงานก่อสร้าง แถมยังโดนเถ้าแก่โกงค่าแรงอีก และที่แย่ไปกว่านั้นนะแฟนของเราก็ทิ้งเราไปแล้ว ตอนเนี้ยเราไม่เหลืออะไรแล้วนะ เฟิร์น
อย่าปฏิเสธเราเลยนะเช็ค ในนี้มีเงินอยู่500,000เช็คเอาไปตั้งตัวนะ เราเชื่อนะว่าเช็คเป็นคนเก่งมีความสามารถ เรารู้ว่าเช็คทำได้
ตอนที่ฉันไม่มีใคร ไม่ว่าเหงาหรือเศร้าเพียงใดก็มีแต่เธอช่วยปลอบ
ขอบคุณนะเฟิร์น บุญคุณเนี้ยเราจะไม่ลืมเลย
ใจดูแลไม่ห่าง
สู้ๆนะเช็ค เราเป็นกำลังใจให้
รู้ว่าเป็นแค่เพื่อนกันใจข้างใน
เชิญครับ
อ่ะ น้ำจ้ะ
ขอบคุณนะเฟิร์น
จะขอบคุณอะไร แค่เอาน้ำมาให้เองนะ
เปล่าเราอยากขอบคุณที่เฟิร์นคอยอยู่เคียงข้างเราและเป็นกำลังใจให้เราต่างหากล่ะ เรามีวันนี้ได้ก็เพราะเฟิร์นเลยนะ
มาอารมณ์ไหนของเช็คเนี่ย เลิกน้ำเน่าได้แล้ว
น้ำเน่าอะไรเช็คพูดความจริงต่างหากล่ะ
งั้นเดี๋ยวเฟิร์นลงไปดูงานข้างล่างก่อนนะ
โอเค
เออคุณ วันนี้คุณมีนัดสัมภาษณ์งานด้วยนะ อย่าลืมล่ะ
ได้เลยครับคุณเลขา เชิญครับ
ขออนุญาตค่ะ
ออม
เช็ค ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเช็ค เป็นยังไงบ้าง
เราก็สบายดีและออมล่ะ
เออ ช่วงนี้ก็ไม่ดีเท่าไหร่หรอก เรากำลังหางานทำอ่ะ เราตกงาน แล้วเช็คทำงานอยู่ที่นี่เหรอ
ใช่เราทำงานที่นี่
แล้วทำตำแหน่งอะไรเหรอ พอจะรับเราเข้าได้ไหม
เราเป็นประธานบริษัทนี้
ฮะ จริงเหรอเช็ค งั้นเช็คก็ต้องเป็นเจ้าของบริษัทนี้สิ เช็ครับเราเข้าทำงานนะ นะ เรื่องทั้งหมดที่ผ่านมาออมขอโทษนะเช็ค
ไม่เป็นไรออม มันผ่านมาแล้วน่ะ ก็ให้มันผ่านไปเถอะ เราไม่ถือสาเธอหรอก
ขอบคุณนะเช็ค งั้น เรากลับมาคืนดีกันได้ไหมเช็ค ที่ผ่านมา ออมคิดถึงเช็คตลอดเลยนะ
ไม่ได้หรอกออม เพราะว่าเรา
เออเรามากวนหรือเปล่า
นี่ไงภรรยาของเรา
มีปัญหาอะไรหรือเปล่าเช็ค
ไม่มีหรอก คุณออม กลับไปได้แล้วนะ วันนี้คุณน่ะสัมภาษณ์ไม่ผ่าน
เช็ค
เสียใจด้วยนะครับ
ตอนที่ฉันไม่มีใคร
เฟิร์น
ไม่ว่าเหงาหรือเศร้าเพียงใดก็มีแต่เธอช่วยปลอบ
วันนี้อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม เดี๋ยวพาไปกินนะ
กินอะไรก็ได้ขอแค่มีคุณไปกินด้วยก็พอ
ใจดูแล ไม่ห่าง
แหม ปากหวานจังเลยนะ
รู้ว่าเป็นแค่เพื่อนกันใจข้างในยังไว้วันความห่วงใยเธอ
ค่าเช่าที่เดือนแรก พวกเรายังไม่ขอจ่ายได้ไหม มันน่าจะยังขายของไม่ได้
แค่ค่าเช่าที่เดือนละ5,000เราช่วยเพื่อนได้อยู่แล้ว
เราคิดผิดกันหรือเปล่า ที่มาขายข้าวแกงแบบนี้
ขายข้าวแกงมันไม่ดีตรงไหน
แต่ถ้าเราเปิดบริษัทเหมือนเฟิร์นเหมือนเช็ค เราน่าจะมีโอกาสตั้งตัวเร็วกว่านี้
อันนี้200,000ถ้าไม่พอก็บอกได้นะเพื่อน
ขอบใจนะเช็ค เฟิร์น
ไม่เป็นไรเราเพื่อนกัน แต่จริงๆแล้วเธอน่าจะมาทำงานบริษัทให้เป็นหลักเป็นแหล่งนะ ขายข้าวแกงมันเป็นอาชีพที่ไม่แน่นอน
ขอบใจนะเฟิร์น แต่เราสองคนชอบเป็นนายตัวเองมากกว่า
เฟิร์นปล่อยเขาเถอะสองคนนี้เขาชอบเป็นอิสระตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว แล้วมีอะไรให้เราช่วยอีกหรือเปล่า มิ้ว ออม
เออ เราขอรบกวนอะไรหน่อยละกัน ค่าเช่าที่เดือนแรก พวกเรายังไม่ขอจ่ายได้ไหม มันน่าจะยังขายของไม่ได้
ไม่เป็นไรเราไม่ได้เดือดร้อนอะไรแค่ค่าเช่าที่เดือนละ5,000เราช่วยเพื่อนได้อยู่แล้ว
ขอบใจนะเฟิร์น
ขอให้พวกเธอโชคดีนะ แต่ฉันเนี่ยก็ยืนยันคำเดิม ถ้าเปิดบริษัทเหมือนฉัน พวกเธอก็จะมีเงินมีทอง สุขสบายเหมือนฉันกับเฟิร์นไงล่ะ
โอ้โหใจเย็นนะ ก็หนักเดี๋ยวผมมาตก ตกเลย ออม ไปหาผ้ามาเช็ดโต๊ะไป เดี๋ยวตรงนี้เขาจัดการเอง
ได้
นี่ออม
อะไรเหรอมิว
เราคิดผิดกันหรือเปล่า ที่มาขายข้าวแกงแบบนี้
คิดผิดยังไงอะ แล้วขายข้าวแกงมันไม่ดีตรงไหน
มันไม่ใช่ไม่ดี แต่ถ้าเราเปิดบริษัทเหมือนเฟิร์นเหมือนเช็ค เราน่าจะมีโอกาสตั้งตัวเร็วกว่านี้
มิว ทุกอาชีพมันก็มีความเสี่ยง มีโอกาสตั้งตัวได้ทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว เราขายข้าวแกง ต้นทุนเราก็ไม่สูง ที่เหลือมันก็เป็นกำไร แต่ถ้าเปิดบริษัท ต้องใช้ทุนจดทะเบียน ไหนจะค่าแรงพนักงาน ลองคิดดูสิ เปิดบริษัท ถ้าไม่มีลูกค้า มันก็ไม่มีกำไร แล้วแบบนี้มันจะต่างอะไรกับการขายข้าวแกง
อืม ใช่ เพราะฉะนั้นเราจะสู้กันต่อไปนะออม
ต้องอย่างนี้สิมิว
แน่ใจแล้วเหรอ ว่าจะทำแบบนี้
มันไม่มีทางเลือกเฟิร์น เอาของพวกนี้ไปขาย แล้วไปใช้หนี้โรงงานซะ
แต่มันเป็นของที่เช็ครักไม่ใช่เหรอ
ถ้าเรายังมีลมหายใจ เรายังสู้ ของพวกเนี้ย เราหาใหม่ได้เฟิร์น
เชิญค่ะ
อะไรกันอะ พวกเธอจะเอาทองไปไหน
พอดีเรามีปัญหาเรื่องการเงินนิดหน่อย ก็เลยจะเอาทองพวกนี้ไปขายใช้หนี้โรงงาน
เช็ค มีอะไรให้เราช่วยไหม
อ๋อ เรื่องจิ๊กจ๊อยน่ะไม่ต้องหรอก เดี๋ยวเราก็หมุนเงินทัน
ถ้ามีอะไรให้เราช่วยก็บอกได้นะ
ไม่เป็นไรหรอก ว่าแต่พวกเธอมาหาเราถึงที่นี่มีอะไรหรือเปล่า
พอดีเราไปเซ็งร้านอาหาร ก็เลยว่าจะไม่ได้เช่าที่พวกเธอขายข้าวแกงแล้วอ่ะ
ฮะ ก็ดีอะสิออม ดีใจด้วยนะมิว
ขอบใจ ต้องขอขอบคุณพวกเธอด้วยนะ ที่ให้โอกาสเรา
เฟิร์น เช็ค เราเป็นเพื่อนกันนะ ถ้ามีอะไรให้เราช่วยก็บอกเรานะ กินให้อร่อยนะ เดี๋ยวมื้อเนี้ยเราเลี้ยงเอง
ไม่เป็นไร ของซื้อของขาย เดี๋ยวเราจ่ายเงิน แต่วันนี้เราขอติดไว้ก่อนนะ
สู้ๆนะเพื่อน คนเราล้มได้ก็ต้องลุกได้ ดูอย่างพวกฉันสิ ยังเริ่มต้นจากศูนย์เลย
มันไม่เหมือนกัน ตอนนี้เราไม่เหลืออะไรเลย จะเอาอะไรไปสู้
ผิดแล้วล่ะเฟิร์น ใครบอกว่าเธอไม่เหลืออะไรเลย เธอยังเหลือเช็ค ที่คอยอยู่เคียงข้างเธอ แม้ในวันที่เธอล้ม เธอยังมีเราสองคนคอยเป็นเพื่อน ไม่ว่าเธอจะอยู่ในสถานะไหน ความเป็นเพื่อนไม่เคยลดลงเลย
ขอบใจนะออม มิ้ว
มิ้ว
ในนี้มีเงินอยู่2 ล้าน พวกเธอเอาไปทำทุนนะ มีเมื่อไหร่ก็เอามาคืน
ขอบคุณพวกเธอสองคนมากนะ
ขอบคุณนะมิ้ว
จำไว้นะคะ คนเรามีต้นทุนชีวิตไม่เท่ากัน เป้าหมายชีวิตก็ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นจะเริ่มต้นช้าหรือเร็วไม่สำคัญ ขอแค่เราตั้งใจทำสิ่งนั้นก็พอนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน